แปดร้อยกับพันห้าค่ะ
รายการที่สี่สองสี่ วิ่งผลัด สี่คูณสี่ร้อย เมตร อายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ ปีชาย ส่งนักกีฬาด้วยครับ วิ่งผลัด สี่คูณสี่ร้อย เมตร อายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ ปีชาย
ต่อไปนี้เป็นพิธีมอบเหรียญรางวัลแก่นักกีฬา ผู้ชนะการแข่งขันขว้างจักรรุ่นอายุ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า ปีชาย เพื่อเป็นเกียรติแก่นักกีฬาคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรผดุงศักดิ์สุขสะอาด รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลครับ ผลของการแข่งขันชนะที่สามเหรียญทองแดง ประดับพงษ์กู่แก้วมหาวิทยาลัยมหิดลสถิติ ยี่สิบสามจุดหกแปด เมตร ชนะที่สองณรงค์เดช ซื่อสกุลรัตน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี สถิติ ยี่สิบสี่จุดสองสาม เมตร และชนะที่หนึ่งเหรียญทองได้แก่พีรนันท์นาคศรีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน สถิติ ยี่สิบสี่จุดสองสี่ เมตร คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรผดุงศักดิ์สุขสะอาดในโอกาสนี้ด้วยครับ
รุ่นอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ ปีชายครับ สี่คูณสี่ร้อย เมตรนะครับ ส่งตัวนักกีฬาด้วยนะครับ
พยาบาลครับขอแผลสนามแผลสนามครับพยาบาลครับบริเวณเส้นชัย
อื้อฮือ
ไม่เป็นไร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  ระวังหัวอย่ายื่นออกมาในลู่นะครับเดี๋ยว
อื้อฮือ
เพื่อนจะเหยียบเอา
อื้อฮือ อื้อฮือ อื้อฮือ
ระวัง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 
อย่าเข้ามาในสนามหมดนะครับนักกีฬายังวิ่งไม่เสร็จนะครับ